สวัสดีค่ะ รายการแก้วสารพัดจะนึกทุกคำตอบของการมีสุขภาพดี วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องข้อเข่าข้อสะโพก ซึ่งข้อเข่าข้อสะโพกเป็นข้อที่รับน้ำหนักในการเคลื่อนไหว ถ้าเรามีปัญหาเรื่องข้อเข่าสะโพก เราก็จะมีปัญหาในการใช้ชีวิตประจำวัน วันนี้เรามาหาคำตอบเกี่ยวกับข้อเข่าข้อสะโพกและการมีสุขภาพดีที่โรงพยาบาลลาดพร้าวตามมาเลยค่ะ กลับมาสู่ช่วงแรกของรายการเลยนะคะ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องของผู้สูงอายุที่มีปัญหาข้อเข่าข้อสะโพก ซึ่งปัจจุบันนี้เราคงหนีความเป็นจริงของสังคมผู้สูงอายุในเมืองไทยไปไม่ได้ วันนี้เราอยู่กับนายแพทย์วิทวัส บุญญานุวัตร แพทย์ผู้เชี่ยวชาญเฉพาะทางกระดูกข้อเข่าและสะโพก ศูนย์กระดูกและข้อโรงพยาบาลลาดพร้าว คุณหมอสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ขอต้อนรับสู่รายการนะคะคุณหมอคะ
ครับผม
วันนี้เราคุยเรื่องข้อเข่าข้อสะโพก ซึ่งเป็นเรื่องของผู้สูงอายุ
ครับผม
ใช่ไหมคะ ก็หลีกเลี่ยงไม่ได้ที่จะเป็นโรคข้อเข่าข้อสะโพกเนี่ย
ครับ
ส่วนใหญ่คนที่เป็นเนี่ยมีใครบ้างอะคะ นอกจากผู้สูงอายุทั่วๆไป
โอเค ก็เดี๋ยวผมจะพูดถึงเรื่องข้อเข่าเสื่อมก่อนนะครับ เพราะว่าข้อเข่าเสื่อมเนี่ยเป็นโรคที่เราเจอบ่อยในปัจจุบัน
ค่ะ ค่ะ
โดยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยในศัลยกรรมกระดูกและข้อเนี่ยทางแผนกผู้ป่วยนอกนะครับ
ค่ะ
เราเจอเคสข้อเข่าเสื่อมเนี่ยมากถึงหนึ่งในสาม
โอ
ในปัจ้จุบันนี้ครับเพราะว่าก้าวสู่สังคมผู้สูงอายุ
ค่ะ ค่ะ
เราก็จะทราบว่าเราก็จะเหมือนประเทศญี่ปุ่นหรือประเทศที่พัฒนาแล้วเนื่องจากว่าผู้สูงอายุเนี่ยมากขึ้น
ค่ะ
เพราะว่าการแพทย์เนี่ยเจริญมากขึ้นนะครับ
ค่ะ
ก็หลีกหนีไม่ได้ว่าโรคของข้อเสื่อมต่างๆเนี่ยก็จะตามมานะครับ
ค่ะ
ข้อเข่าเสื่อมเนี่ยเป็นข้อที่พบบ่อยที่สุดนะครับ
อืม
โดยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยก็จะเกิดจากโรคของผิวข้อที่กระดูกอ่อนนะครับ
กระดูกที่สองอันมาเจอกันตรงนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ โดยส่วนใหญ่ไอตัวข้อเข่าเนี่ยมันจะมีทั้งกระดูกส่วนแข็งแล้วก็กระดูกส่วนผิวข้อกระดูกเขาเรียกว่ากระดูกอ่อนนะครับ
ค่ะ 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 ที่มัน cover อยู่ข้างบน
ใช่ครับ มันจะเคลือบอยู่ระหว่างกระดูกทั้งสองอันคือกระดูกบนกับกระดูกล่างนะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เหมือนกับคิดง่ายๆเหมือนเรากินไก่ที่มันมีขาวๆอยู่ตรงขอบอย่างเงี้ยครับ
อ๋อที่อร่อยอร่อย
ใช่ครับผม ก็อันนี้เนี่ยเป็นปัญหา
ค่ะ
พอเวลาข้อเข่าเนี่ยเริ่มมีปัญหากระดูกอ่อนเนี่ยเริ่มสึกหรอไป
ค่ะ ค่ะ
จะเกิดจากว่าอายุก็ได้หรือว่าเพศก็ได้ครับ
อืม
เราพบว่าเพศหญิงเนี่ยเจอมากกว่าเพศชาย เจ็ดถึงสิบ เท่านะครับ
เจ็ดถึงสิบ เท่าเลยนะคะ
ใช่ครับ เพศหญิงเจอมากกว่านะครับ
ค่ะ
แล้วก็เรื่องของพันธุกรรม
ค่ะ
คือถ้าพันธุกรรมเนี่ยมีพ่อแม่เป็นโรคข้อเข่าเสื่อมเนี่ยมีโอกาสที่เราจะมีผิวข้อบางกว่าคนทั่วไป เวลาสึกหรอเราก็จะกลายเป็นข้อเสื่อมได้ง่ายกว่าคนทั่วไปนะครับเรื่องของน้ำหนักที่เยอะ
อ๋อ ค่ะ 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 อา
เรื่องของการใช้งานที่มากนะครับ
ค่ะ
เช่นงอเข่าม มากๆ เป็นนักกีฬามาก่อนอย่างเงี้ยครับซึ่งนักกีฬาเนี่ยก็จะหลีกหลีกเลี่ยงการบาดเจ็บไม่ได้
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
พอเป็นการบาดเจ็บเกิดขึ้นเนี่ยผิวข้อก็เป็นส่วนหนึ่งที่เกิดการบาดเจ็บได้เช่นกันครับ เราก็จะเจอในคนกลุ่มนี้ได้ครับผม
อืม ค่ะ ค่ะ แล้ว แล้วผิวข้อที่ว่านี่เหมือนกระดูกอ่อนไก่นี่มันฟังดูชัดเจนมากเลยค่ะคุณหมอ
ครับผม
ก็คือมันต้องเสียดสีกันใช่ไหมคะมันก็อาจจะทำให้มีปัญหามันบางลง
ใช่ครับใช่ครับ
บางลง พอบางลงก็กระดูกก็มาเสียดสีกันแทนใช่ไหมคะ
ใช่ถูกต้องครับ ใช่ คือพอบางลงถึงจุดหนึ่งเนี่ยเปรียบเสมือนกับยางรถยนต์สึกหรอไป
ค่ะ ค่ะ
มันก็จะกินเนื้อแม็กมากขึ้น
ค่ะอ๋อ
อันนี้ก็จะกินกระดูกเรามากขึ้นครับก็จะเริ่มมีอาการเสียวแล้วก็ปวดในข้อ
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยหน้าที่ของกระดูกอ่อนเนี่ยทำหน้าที่กระจายแรงในข้อเข่าครับทำให้เราสามารถทำกิจกรรมได้อย่างเหมาะสม
อืม ค่ะ
พอผิวข้อหายไปการกระจายแรงก็ไม่ดี
ค่ะ ค่ะ
ก็จะมีอาการปวดแล้วก็บวมตามข้อต่างๆได้ครับผม
อ๋อ แล้วส่วนใหญ่ค่ะคุณหมอคะ ผู้หญิงสูงอายุที่เคยเจอหรือผู้ชายก็ตามเนี่ย
ครับผม
มักจะมีปัญหาเสียงก๊อบๆแก๊บๆ ก๊อกๆแก๊กๆ โดยเฉพาะเวลากลางคืน
ครับผม
อ่า กลางวันอาจจะมี แต่เราคงไม่ได้ยินมั้งนะคะ
ครับผม
แต่ว่าสัญญาณของมันน่ะค่ะว่า
อือฮึ
อาสัญญาณอะไรที่มันแปลว่าเราเริ่มมีข้อเข่าเสื่อม เสียงดังอ๊อกๆแอ๊กๆเนี่ยมันใช่สัญญาณของการมีข้อเข่าเสื่อมไหมคะคุณหมอคะ
โอเคใช่ครับ คือเสียงเนี่ยมันเกิดได้จากหลายสาเหตุนะครับ
ค่ะ
พอเวลาเราเกิดเสียงขึ้นเนี่ยมันมีได้ตั้งแต่เสียงที่อยู่เกิดขึ้นในข้อ
ค่ะ
แล้วก็เสียงที่เกิดขึ้นนอกข้อ เนื่องจากว่าเสียงกระดูกเราเนี่ยมีผิวที่ไม่เรียบนะครับ
ค่ะ ค่ะ
เวลาเอ็นต่างๆวิ่งผ่านกระดูกเนี่ยจะทำให้เกิดเสียงได้เช่นกัน
ค่ะ อ๋อ
เพราะฉะนั้นเนี่ยการแค่มีเสียงอย่างเดียวเนี่ยไม่ได้เป็นข้อเข่าเสื่อมนะครับแต่เราต้องมาดูว่าเสียงเนี่ยเป็นปัญหาในข้อเข่าหรือเปล่า
ค่ะ อ๋อ
ซึ่งถ้าเกิดผิวข้อเราไม่เรียบเนี่ยมันมีการขรุขระไปเนี่ยเวลาขยับเนี่ยก็จะเกิดเสียงได้เช่นกัน
ค่ะ ค่ะ
นั่นหมายความว่าเวลาคนไข้มาหาเราเนี่ยแล้วก็มาด้วยเรื่องของเสียงในข้อเนี่ย
ค่ะ อืม
ไม่จำเป็นว่าทุกคนจะต้องเป็นข้อเสื่อมครับ แต่ว่า
อ๋อ
อาการของข้อเสื่อมเนี่ยทำให้เกิดเสียงดังนั้นได้ครับผม
แต่เสียงที่ข้อเข่าเสื่อมเนี่ยมันจะเป็นเสียงที่แบบอยู่ต่อเนื่องไหมคะ เพราะส่วนใหญ่คนที่เป็นเสียงมันไม่ต่อเนื่องค่ะหมอ มันแค่แบบมา มา ๆ ไป ๆ
อา
แป๊บ ๆ มันก็ไปแล้ว
ครับ
แต่ว่ามัน มันต้องมีอาการเจ็บร่วมไหม อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่ คือเสียงที่เป็นโรคข้อเข่าเสื่อมเนี่ยมักจะมีอาการเจ็บร่วมด้วยอาการเจ็บเนี่ยไม่จำเป็นต้องเกิดตลอดครับถ้า
ค่ะ ค่ะ
ถ้าเกิดสมมุติว่าข้อเสื่อมมันยังไม่เป็นทั้งหน้าหัวเข่า
ค่ะ
มันก็จะเป็นแค่เฉพาะบางท่าทาง เช่นอาจจะเป็นตอนนั่งยองๆ
อ๋อ ค่ะ
ตอนขึ้นลงบันได
ค่ะนั่งสมาธิ
ใช่ แล้วก็จะมีอาการเสียวในข้อ
พับเพียบ
อันนี้จะเป็นเริ่มสัญญาณเตือนแล้วว่าเราเริ่มมีปัญหาของผิวข้อ
ค่ะ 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 ค่ะ
และถัดมาก็จะมีอาการของบวมๆยุบๆฮะ เข่าก็จะเริ่มมีอาการบวมขึ้น
อื ม
ถ้ามีอาการร่วมกันดังนี้แล้วก็มีเสียงเนี่ย
อ๋อ
อันนี้มีโอกาสเป็นครับผม
ค่ะ อ๋อ เพราะฉะนั้น แล้วอย่าง อย่าง เอ่อ จากอุบัติเหตุอะคะคุณหมอ มัน มันไม่เกี่ยวกันใช่ไหม มันคือคนละเรื่องกันกับ กับข้อเข่าเสื่อมมันไม่เกี่ยวกับอุบัติเหตุ
อ่าจริงๆ
หรือว่าถ้าเคยมีอุบัติเหตุใน ในอดีตมันอาจจะนำพามาสู่ข้อเข่าเสื่อมได้ไหม?
ใช่ครับ คืออุบัติเหตุเนี่ยต้องดูความรุนแรงของอุบัติเหตุด้วยว่าอุบัติเหตุนี้ทำให้โครงสร้างของเข่าเปลี่ยนไปไหม
ค่ะ อืม
โครงสร้างของเข่าเนี่ยที่หลักๆก็จะมีเรื่องของเอ็นครับแล้วก็เรื่องของหมอนรองกระดูกหัวเข่า
ค่ะ ค่ะ
ถ้าเกิดว่าอุบัติเหตุรุนแรงมากพอที่ทำให้เอ็นมีการฉีกขาด
ค่ะ
หรือหมอนรองกระดูกมีการฉีกขาด
ค่ะ
จะส่งผลในอนาคตได้ที่ทำให้เกิดข้อเสื่อมครับ
อืม โอเค แล้วแล้วการวินิจฉัยโรคที่คุณหมอแบบจะวินิจฉัยว่าเขาเป็นข้อเข่าเสื่อม
ครับผม
อย่างเงี้ยค่ะ เราจะมีการวินิจฉัยแบบไหนคะ เราจะดูจาก เรียงลำดับลงไปว่าเราจะยังไง
อ่า ได้ครับหนึ่งก็คือดูจากประวัติก่อนครับว่าประวัติมีดังที่ผมพูดมาหรือเปล่าว่ามีอุบัติเหตุมาก่อนไหมมีเจ็บร่วมด้วยหรือเปล่ามีข้อบวมๆยุบๆหรือเปล่าใช่ครับแล้วก็อายุเข้าได้หรือยังโดยถ้าเกิดตามการวินิจฉัยเนี่ยนะครับเขาใช้อายุมากกว่าห้าสิบห้าปี
ค่ะ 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 ครอบครัว ค่ะ ค่ะ <chuckles> ค่ะ ค่ะ
ถ้าเกิดว่าวินิจฉัยต่ำกว่าห้าสิบห้าปีเนี่ยต้องหาสาเหตุเสริมอื่นๆที่ทำให้ข้อเสื่อมไวแต่โดยทั่วไปแล้วเนี่ยก็ต้องเป็นคนที่เกิดในคนที่อายุมากขึ้นนะครับอ่าพอหมอสงสัยปุ๊บหมอก็จะให้ไปเอ็กซเรย์
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ อืม
การเอ็กซเรย์ก็ช่วย confirm วินิจฉัยได้ครับผม
ค่ะ ค่ะ เราแค่เอ็กซเรย์เราไม่ต้องทำอะไรที่มันเป็น เอ็ม อาร์ ไอ อะไรถึงขนาดนั้น
อ่าไม่ใช่ครับไม่จำเป็นคือการวินิจฉัยข้อเสื่อมเนี่ยวินิจฉัยจากอาการแล้วก็เอ็กซเรย์แต่การ
ค่ะค่ะ
เอ็ม อาร์ ไอ เนี่ยจะช่วยบอกโครงสร้างในสิ่งที่ไม่เห็นจากเอ็กซเรย์ครับเนื่องจากเอ็กซเรย์เนี่ยให้ข้อมูลเรื่องของกระดูกได้ดี
ค่ะ เบื้องต้น
ได้ครับแต่ว่าไม่สามารถมองเห็นผิวข้อไม่สามารถมองเห็นหมอนรองกระดูกไม่สามารถมองเห็นเอ็นได้
อืม ค่ะ
ซึ่งเหมือนที่ผมบอกว่าไอเอ็นกับตัวหมอนรองกระดูกและผิวข้อเนี่ยมันสอดคล้องที่ทำให้เกิดข้อเสื่อมในอนาคตได้ เอ็ม อาร์ ไอ จะช่วยได้ในคนกลุ่มนี้ครับส่วนใหญ่เราจะส่งในคนที่อายุน้อยครับเช่นสมมุติว่าอายุห้าสิบ
แล้วเกิดเป็นขึ้นมา
แล้ว อ่าแล้วเกิดเป็นขึ้นมาอาการเหมือนแต่ว่าเกณฑ์อายุยังไม่ได้เราก็อาจจะต้องส่ง
ค่ะ ค่ะ
เอ็ม อาร์ ไอ เพื่อประเมินโครงสร้างอื่นด้วยที่มันมีปัญหาครับแต่ถ้าเกิดอายุได้เอ็กซเรย์เหมือนไม่จำเป็นต้อง
อืม ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เอ็ม อาร์ ไอครับสามารถวินิจฉัยได้เลย
อืมถ้าอย่างงี้การรักษาของคุณหมอมันก็จะต้องแบ่งออกเป็นหลาย ๆ แบบ ถูกไหมคะว่า
ใช่ครับ
เอ่อ เคย เอ่อ คนตอนแรกอาจจะยังเป็นไม่เยอะก็จะต้องรักษารัก
ใช
เรียกว่ารักษาตามอาการใช่ไหมคะ
่
ถ้าอย่างงี้
ใช่ครับคือเรารักษาจำแนกหลักๆตามอายุกับกิจกรรมของคนไข้เป็นหลักครับ
ค่ะ ค่ะ
ในกิจกรรมที่แตกต่างกันเราก็จะรักษาไม่เหมือนกันถึงแม้คนไข้คนหนึ่งเนี่ยเป็นข้อเสื่อมเหมือนกันแต่มาด้วยกลุ่มอายุที่ต่างกันการรักษาก็จะไม่เหมือนกันเลยครับ
อืม ค่ะ อ๋อ โอเค
ครับผม
มันไม่จำเป็นที่จะต้องไปถึงการผ่าตัด
อ่าไม่จำเป็นครับไม่จำเป็น
แล้วแต่ว่าอาการของโรค
ใช่ครับ
อย่างสมมุติว่าตอนเนี้ยพี่เชื่อว่าคนส่วนใหญ่ค่ะคุณหมอคะ เขาจะมีอาการเจ็บก๊อบ ๆ แก๊บ ๆ เจ็บ ๆ มา ๆ ไป ๆ อย่างงี้เราควรจะมาหาหมอไหมคะ?
ครับผม ก็ถ้าเกิดว่ายังมีอาการอาการเจ็บนะครับจนรบกวนชีวิตประจำวันใช้คำว่ารบกวนถ้ารบกวนชีวิตประจำวันเมื่อไหร่เนี่ยผมควรว่าปรึกษาแพทย์ครับแต่ถ้าเกิดว่ายังได้แค่ได้ยินเสียงแต่ทำกิจวัตรประจำวันได้ไปทำงานได้ตามปกติอันนี้อาจจะแค่เฝ้าดูไปก่อนได้เพราะการมาพบแพทย์เนี่ยอาจจะไม่ได้ทำอะไรเปลี่ยนแปลงไปครับ
ค่ะ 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 อืม ค่ะ ค่ะ อ๋อ แต่ถ้ามันไม่ไหวแล้ว ต้องมาแล้ว ก็อาจจะต้องมาวินิจฉัยกันใหม่ว่าถ้าต้องผ่าตัด
ใช่
แต่สมมุติว่าสมมุติว่าไปถึงขั้นต้องผ่าตัดค่ะคุณหมอ
ใช่ครับ
ผ่าตัดนี่มันจะแบบมีวิธีการผ่าเยอะแยะมากมายใช่ไหมคะเพราะว่ามันมีทั้ง
อ๋อเยอะเลยครับใช่ครับ
มันมีทั้งเอ็น มีทั้งหมอน
ใช่
ใช่ไหมคะแล้วก็มีทั้งกระดูกอ่อนมันก็ขึ้นอยู่กับว่าบาดเจ็บมากน้อยแค่ไหนหรือว่ามันเสื่อม
ใช่ครับ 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 ครับผม
ไปมากน้อยแค่ไหน ไอ้คำว่าเสื่อมเนี่ย ที่ว่ากระดูกเสื่อมเนี่ย เรา เรามีวิธีอื่นในการที่จะชะลอมัน ยกอย่างเช่น กินแคลเซียมหรืออะไรที่เราเคยรู้ ๆ อย่างงี้ มันจะช่วยให้ความเสื่อมมันช้าลงหรือว่าไม่ ไม่ช่วยคะ?
โอเคก็สิ่งหลักๆเลยเนี่ยก็ต้องลดปัจจัยเสี่ยงก่อนนะครับปัจจัยเสี่ยงที่ผมพูดคือเรื่องน้ำหนักเรื่องอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็ทำกิจกรรมที่ไม่เหมาะสม
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
พอลดปัจจัยเสี่ยงได้แล้วปุ๊บเนี่ยก็จะมาคุยถึงว่าเราสามารถกินอะไรเสริมได้บ้างไหม
ค่ะ
ก็ถ้าเกิดเรื่องของเสริมเนี่ยแคลเซียมเนี่ยอาจจะไม่เกี่ยว
อ้อ
กับเรื่องของกระดูกอ่อนโดยตรงแคลเซียมเนี่ยจะบำรุงกระดูกแข็ง
ค่ะ
อ่าเพื่อป้องกันการเกิดภาวะกระดูกพรุนอันนี้มันจะคนละโรคกันนะครับ
ค่ะ อ๋อคนละโรคกัน
ครับใช่แต่ถ้าเกิดข้อเสื่อมเนี่ยมันจะเป็นพวกคอลลาเจน
ค่ะ
หรือว่าพวกกลูโคซามีนอย่างเงี้ยครับเพื่อบำรุงผิวข้อโดยตรง
ค่ะ ค่ะ
แต่ว่าจากการกินเนี่ยจะช่วยในกลุ่มที่เป็นน้อยถึงปานกลาง ถ้าเกิดเป็นเลยระยะปานกลางไปแล้วเนี่ยครับการกินพวก supplement หรืออาหารเสริมอาจจะไม่ได้ช่วยเท่าไหร่
แล้วยังยังงงๆอยู่ค่ะคุณหมอว่าคำว่าข้อเข่าเสื่อมเนี่ย มันเสื่อมที่หมอนหรือมันเสื่อมที่กระดูกอ่อนหรือมันเสื่อมที่กระดูก
เป็นที่กระดูกอ่อนครับคำว่าข้อเข่าเสื่อมเนี่ยเป็นโรคของกระดูกอ่อนโดยตรงเลย
อ๋อโอเค
ครับผม
ก็คือกระดูกอ่อนที่ว่านึกง่ายๆของไก่เลยแหละ
ใช่ครับ
ก็คือไอ้ที่อร่อยๆนี่แหละมันบางลงมันหายไป
มันหายไปเว้าแหว่งไปครับผม
เว้าแหว่งไปแล้วมันจะเป็นที่ต้องเป็น
ใช่ครับ
position ของมันอยู่อย่างนี้ถ้าเกิดมันแหว่งๆไปนิดหน่อยๆมันก็ยังอยู่ได้
ใช่ครับ ถูกครับ
ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ถ้าแหว่งไปบางส่วนแค่นิดเดียวเนี่ยอาการเสื่อมมันก็ไม่ชัด
ไม่เป็นไร
ก็จะไม่มีอาการอะไรมากครับ
ค่ะ ค่ะ
ก็ยังเป็นตกในกลุ่มเป็นน้อยอยู่ครับผมครับ
ค่ะแล้วคนที่ผู้ผู้สูงอายุที่ออกกำลังกายสม่ำเสมอเขาก็อาจจะต้องมี wear and tear นะคะมันก็คง
ครับ หายไปบ้างครับผมไม่เป็นไรครับ
หายไปบ้างไม่เป็นไร
คือถ้าเกิดว่าหายไปแค่บางส่วน แล้วก็กล้ามเนื้อเขาแข็งแรงส่วนใหญ่กลุ่มที่ออกกำลังกายเนี่ยกล้ามเนื้อต้นขาจะแข็งแรง
ค่ะ ค่ะ อ๋อ
การที่กล้ามเนื้อต้นขาแข็งแรงเนี่ย
ค่ะ
ข้อก็จะรับภาระน้อยอาการเจ็บก็จะน้อยไปด้วยครับ
ค่ะ เพราะฉะนั้นจริงๆแล้วเนี่ยหลายๆคนคงมีความเข้าใจผิดว่าเออข้อเข่าเสื่อมเราไม่ควรจะใช้ข้อเข่าเยอะเราไม่ควรจะออกกำลังกายจริงๆเป็นความเข้าใจที่ผิด
เข้าใจผิดครับใช่ครับถูกครับ
ถูกไหมคะเพราะว่าเราควรจะสร้างเสริมสร้างกล้ามเนื้อที่
ใช่ครับ
support ทำให้กระดูกเราทำงานน้อยลง
ใช่ครับ แต่ว่าการออกกำลังกายเนี่ยก็ต้องเลือกวิธีการออกกำลังกายที่เหมาะสมด้วย
อ๋อ ค่ะ ที่เหมาะสม
ใช่เราไม่ควรออกกำลังกายในกลุ่มที่กระแทกผิวข้อครับเช่นวิ่งหรือว่ากระโดดอย่างเงี้ยอาจจะทำให้บาดเจ็บเพิ่มได้
ค่ะ ค่ะ อ๋อ ค่ะค่ะ
แต่อาจจะต้องออกกำลังกายในกลุ่มที่ได้กล้ามเนื้อแต่แรงในข้อเนี่ยเกิดขึ้นน้อย
ค่ะ ค่ะ
ยกตัวอย่างนะครับ
ค่ะ
เช่นการว่ายน้ำ
อ๋อ
เดินในน้ำก็ได้ไม่จำเป็นต้องว่ายนะครับ
ค่ะค่ะ
เพื่อน้ำเนี่ยจะพยุงข้อเอาไว้เราก็จะเกิดการใช้กล้ามเนื้อในขณะที่ข้อไม่บาดเจ็บครับผม
ค่ะ ค่ะไม่บาดเจ็บ ค่ะแล้วแล้วเคยได้ยินเรื่องเอ่อเทคโนโลยี พี อาร์ พี ค่ะคุณหมอคะมันมันคือเทคโนโลยีอะไรมันเกี่ยวอะไรกับข้อเข่าเสื่อมคะ
ครับผม โอเค พี อาร์ พี เนี่ยย่อมาจาก Platelet Rich Plasma นะครับ ก็หมายถึงว่าเป็นการรักษาแบบหนึ่ง
ค่ะ
เขาเรียกว่าอยู่ในศาสตร์ชะลอวัยอะครับ
ค่ะ ค่ะ
พวกนี้เนี่ยก็คือเอาเลือดของคนไข้เนี่ยนะครับ
ค่ะ
ที่เราสงสัยว่ามีภาวะข้อเสื่อม
ค่ะ
เราก็เอาเลือดเนี่ย ในเลือดทุกคนเนี่ยจะมีเกล็ดเลือดอยู่แล้ว
ค่ะ
เกล็ดเลือดเนี่ยมันทำหน้าที่ซ่อมแซมบาดแผลนะครับ
ค่ะ ค่ะ
เวลาเรามีแผลปุ๊บเนี่ยก็จะมีเลือดไหล
ค่ะ
เกล็ดเลือดก็จะออกมาซ่อมแซม เพราะฉะนั้นการรักษาโรคข้อเสื่อมเนี่ยเราก็คือคาดหวังว่าเอาเกล็ดเลือดอันนี้ครับออกมาปั่น
ค่ะ
เพื่อให้เกิดความเข้มข้นที่สูงขึ้นแล้วก็ฉีดกลับเข้าไปในข้อ
ค่ะ
เพื่อที่จะเสริมสร้างข้อที่มันสึกหรอไปอย่างเงี้ยครับ
อ๋อ ค่ะ
แต่ว่าการใช้เกล็ดเลือดนี้นะครับ มันก็เสริมสร้างได้ในข้อจำกัดระดับหนึ่ง คนในกลุ่มที่เป็นข้อเสื่อมมากเนี่ย
ค่ะ
เกล็ดเลือดอาจจะไม่ได้ตอบสนองอย่างเท่าที่ควรครับ มันก็จะเหมาะในกลุ่มที่เป็นน้อยถึงปานกลางอย่างเงี้ยครับ
อ๋อ แต่เราต้องวินิจฉัยก่อนว่า
ใช่ครับถูกครับ
มันจะมีความเหมาะสมไหมเพราะมันเป็นกลุ่ม
ใช่ครับ
anti aging มากกว่า
ใช่ครับ ถูกครับใช่ครับ
ใช่ไหมคะแต่ก็เป็นทางเลือกที่เราสามารถใช้ได้ในปัจจุบันนี้
ใช่ครับ เป็นทางเลือก ถูกครับ
ค่ะ
แล้วก็มีงานวิจัย support ว่ามันช่วยลดอาการปวดได้ดีครับผม
อ๋อค่ะเยี่ยมเลยค่ะคุณหมอคะ
ในใช่ครับถูกครับ
เดี๋ยวเราไปเบรกกันสักครู่หนึ่งแล้วกลับมาคุยต่อในช่วงต่อไปค่ะ
ได้ครับ ได้ครับผมได้ครับ
สวัสดีครับผม มงคลศรีทองพิมพ์เป็นวิศวกรจบเกียรตินิยมที่พระจอมเกล้าพระนครเหนือนะครับแล้วก็ เป็นวิทยากรที่บรรยายเรื่องวิชาจิตใต้สำนึกมา ยี่สิบ กว่าปีแล้วครับแล้วก็ปัจจุบันนี้ ก็สิ่งที่ภูมิใจสุดก็คือโครงการโอโซน เค เอ็ม เนี่ยนะครับที่ อยู่ที่วัดสวนแก้วอยู่ที่มูลนิธิชัยพัฒนาแล้วก็อยู่ที่ที่เราได้ชมอยู่ก็คือบริษัทมินนารีโกนะครับของตระกูลปราสาททองโอสถนะฮะนี่หลายๆคนอาจจะยังไม่เคยได้ยินคำว่าโอโซนบำบัดมันชาร์จพลังไมโตคอนเดรียไมโตคอนเดรียก็คือแบตเตอรี่ของเซลล์นะฮะมือถือเราเนี่ยต้องมีแบตเตอรี่นะฮะเซลล์เราก็ต้องมีแบตเตอรี่แบตเตอรี่ของเซลล์ก็คือไมโตคอนเดรียนะครับเมื่อเราแช่ไปในน้ำโอโซนผักเหี่ยวๆยังสดขึ้นมาได้เพราะฉะนั้นคนเหี่ยวๆก็จะเต่งตึงขึ้นนะอันนี้ไม่เชื่อก็ต้องมาลองเองนะครับแล้วก็ที่นี่เรียกว่าเป็นสาขาที่ใหญ่ที่สุดแล้วนะครับ perfect ที่สุดแล้ว เปิดบริการเกือบทุกวันยกเว้นวันเสาร์วันเดียวนะครับที่นี่ตั้งแต่เช้ามาจองคิวได้นะครับถึงเย็นขอเชิญเชิญนะฮะ บริษัทมินนารีโกสาขานวมินทร์เจ็ดสิบเอ็ดครับ
กลับมาสู่ช่วงที่สองของรายการนะคะ จากข้อเข่าวันนี้เรามาถึงข้อสะโพกค่ะหมอคะเรามาต่อกันที่ข้อสะโพกเลยนะคะใครบ้างคะที่จะมีปัญหาข้อสะโพก
ครับผม ได้ครับผม ได้ครับคือถ้าพูดถึงข้อสะโพกนะครับอ่าประชากรของคนไข้เนี่ยอาจจะน้อยกว่าข้อเข่าแต่ว่าอาจจะเป็นเรื่องที่มันรุนแรงกว่าเนื่องจากว่ามันเป็นข้อที่มันอยู่ลึกนะครับคำว่าข้อสะโพกในคนไทยเนี่ย
ค่ะ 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 ค่ะ
อาจจะหมายถึงพอเราบอกว่าเจ็บสะโพกอาจจะหมายถึงตรงบริเวณก้น
ค่ะ
อ่าซึ่งตรงข้อสะโพกทางการแพทย์จริงๆเนี่ยจะหมายถึงขาหนีบทางด้านหน้า
ตรงนี้
ใช่ครับถ้าเกิดว่ามีอาการเจ็บที่ขาหนีบทางด้านหน้าเนี่ยเราจะคิดถึงโรคข้อสะโพกก่อนแต่ถ้าเกิดว่ามาเจ็บข้างหลังเป็นตรงบริเวณก้นเนี่ยเราจะคิดถึงโรคของกระดูกสันหลังก่อนซึ่งมันเป็นคนละโรคกันนะครับใช่ว่าต้องเวลาคนไข้มาเนี่ยต้องต้องต้องฟังเขาก่อน
ค่ะ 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 อ๋อ คนละเรื่องกัน ค่ะ
ว่าคำว่าข้อสะโพกของเขาเนี่ยหมายถึงตรงตำแหน่งไหนเพราะว่าบางคนหมายถึงข้างหลังบ้างหมายถึงข้างหน้าบ้างนะครับถ้าเกิดว่าเรารู้แล้วว่าข้อสะโพกเนี่ยมาตรงขาหนีบคิดถึงโรคข้อสะโพกจริงๆเนี่ยมันก็จะมีโรคที่เราเจอบ่อยก็จะเขาเรียกว่าโรคหัวข้อสะโพกขาดเลือดนะครับ
ค่ะ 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 หัวข้อสะโพก
สะโพกขาดเลือดใช่ครับอันนี้เป็นโรคที่จะตรงข้ามกับโรคข้อเข่าซึ่งพบในผู้หญิงแต่ว่าข้อสะโพกขาดเลือดเนี่ยเราจะพบมากในผู้ชายมากกว่านะครับและกลุ่มนี้จะเป็นกลุ่มที่อายุน้อยกว่าก็คือน้อยอยู่ในช่วงประมาณสักห้าสิบปีต้นๆอ่าไม่ใช่โรคคนแก่ครับอันนี้จะเป็นโรคที่สอดคล้องกับการดื่มพวกสุราพวกสูบบุหรี่ใช่ครับ
ค่ะ อ๋อ ก็ไม่ได้เป็นโรคคนแก่ อืมค่ะ อ๋อ เหรอคะ อ๋อ
พวกนี้เนี่ยพอการดื่มสุราการสูบบุหรี่เนี่ยจะทำให้หลอดเลือดส่วนปลายเล็กๆอะครับมันขาดเลือดและเกิดการตันได้ง่าย
ค่ะ อ๋อ มันตีบเหรอคะ
มันตีบใช่ครับพอมันตีบปุ๊บเนี่ยส่วนปลายต่างๆก็จะเริ่มมีปัญหา
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ซึ่งข้อสะโพกเนี่ยมันจะเป็นหัวเล็กๆอย่างเงี้ยครับแล้วก็มีเส้นเลือดเข้าไปเลี้ยง
ค่ะ แล้วเลือดมันไป ม มีเส้นเลือดเยอะใช่ไหมคะที่ไปเลี้ยง
อ่ามีเส้นเลือดเนี่ยเยอะจริงๆแต่ว่าเป็นเส้นเลือดฝอยเล็กๆครับ
อ๋อส่วนใหญ่เป็นเลือด
อ่าพอมันตันปุ๊บเนี่ยก็จะมีปัญหาแล้วเลือดก็จะเข้าไปเลี้ยงไม่ได้
ค่ะ ค่ะ อ๋อ
อาการก็จะมาด้วยเรื่องของอาการเจ็บตรงบริเวณขาหนีบ อ่าตรงตรงทางด้านหน้าก่อน
เจ็บนี่คือแบบเจ็บแปลบๆหรือเจ็บ
ช่วงแรกจะเจ็บแปลบๆครับแต่ตอนหลังเนี่ยก็จะเจ็บตลอดจะเจ็บอ่าตอนที่เริ่มขยับเช่นจากท่านั่งเป็นท่ายืน
เปลี่ยนอิริยาบถ
ใช่ครับหรือว่าเดินขึ้นบันไดอย่างเงี้ยครับ
ค่ะ
อ่าแล้วก็จะเริ่มมีอาการเจ็บตอนนั่งพับเพียบก็จะเริ่มนั่งพับเพียบไม่ได้ครับผมแล้วก็คราวนี้ท้ายที่สุดก็จะเป็นเดินและเจ็บด้วยแล้วก็จะจบด้วยการเดินกระเพกครับผม
ค่ะ ค่ะ อ๋อ อ๋อเพราะว่าสุดท้ายมันก็ไปเลี้ยงน้อยลงน้อยลงน้อยลง่
ครับผม ใช
มันเป็นอันนี้เรียกข้อสะโพกเสื่อม
อ่าพอข้อสะโพกขาดเลือดมากๆครับหัวสะโพกมันจะไม่กลม
ค่ะ
พอไม่กลมเนี่ยมันก็จะเกิดการบี้แบนท้ายที่สุดก็จะกลายเป็นข้อเสื่อมเหมือนกัน
คือพอพอมันไม่กลมนี่มันก็บด
ใช่มันบดขยี้
มันบดกันไหมคะ
ใช่ครับมันบดกัน
มันมันมีหมอนรองไหมคะ
ไม่มีครับตัว
อ๋อ
ตัวตัวข้อสะโพกจะไม่เหมือนกับข้อเข่า
ค่ะ
ข้อเข่าเนี่ยระหว่างกระดูกบนกระดูกล่างมันจะมีหมอนรองกระดูกเป็นลิ้นเพื่อกระจายแรงให้ข้อครับผมแต่ว่าข้อสะโพกเนี่ยมันจะเป็นลักษณะเป็นเบ้ากับเป็นลูกหัวกลมๆเหมือนกับเป็น ball and socket อย่างเงี้ยครับแล้วเวลาขยับมันก็จะขยับอย่างงี้อ่ามันจะไม่มีหมอนรองกระดูกมันจะรับแรงกันโดยตรงเลยพอหัวสะโพกมันขาดเลือดเนี่ยหัวเดิมมันเคยกลมครับมันก็จะยุบแล้วก็บี้แบนลง
ค่ะ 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 อ๋อ ค่ะ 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 ค่ะ
อ่าพอการบี้แบนลงก็จะกลายเป็นว่าคราวนี้มันเคยสบกันดีมันก็สบกันไม่ดี
อืม แล้ว movement มันก็
จะเสียหายไปด้วย
ไม่สามารถที่จะ
ใช่ครับ
ไปได้รอบได้ไหมคะมันอาจจะมีเป็นทำได้แค่เป็นบาง movement ที่เราเคย่ทำประจำ
ใช่ ใช ใช่ครับถูกครับและท้ายที่สุดก็จะกลายเป็นข้อเสื่อมเหมือนกัน
อืม อ๋อสุดท้ายพอมันบดบดบดกันมากมันก็ผิวเสื่อม
ไปทั้งข้อ
กลายเป็นข้อเสื่อม
ใช่ครับผม
อ๋อแล้วก็ ส่วนใหญ่คนไข้ที่มาเนี่ยก็จะมาจากการเจ็บแน่นอน
ใช่ครับเริ่มต้นมาจากการเจ็บก่อนพอเจ็บปุ๊บเนี่ยเราก็ต้องหาปัจจัยเสี่ยงนะที่ผมบอกไปแล้วว่าหนึ่งเพศชายมีการดื่มสุราไหมดื่มวันละกี่เท่าไหร่อย่างเงี้ยครับแล้วก็บุหรี่สูบหรือเปล่ามีประวัติโรคเลือดอื่นหรือเปล่าที่ทำให้เส้นเลือดมันเกิดการตีบตันได้ง่าย
ค่ะ ค่ะ อืม แล้วเวลามันมีปัญหามันจะมีสองด้านไหมคะหมอ
สองด้าน
สองด้านหมายถึงสองด้านอย่างเงี้ย
อ๋อใช่ครับถ้าเกิดว่าเป็นข้อสะโพกขาดเลือดเนี่ยมากกว่า
ค่ะ
ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปเนี่ยจะเป็นสองข้างเพราะเส้นเลือดมันก็มีเส้นเลือดส่วนปลายทั้งสองฝั่ง
ค่ะ
การที่มีปัญหาเนี่ยก็จะมีปัญหาฝั่งใดฝั่งหนึ่งก่อนแล้วก็พอตามถัดมาก็จะมีอีกข้างหนึ่งครับก็ส่วนใหญ่เกิน
ค่ะ
ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ มีสองข้างครับผม
แล้วเวลาคุณหมอวินิจฉัยเนี่ยเราถามอาการเสร็จแล้วเราต้องเอ็กซ์ลงเอ็กซเรย์อะไรไหมคะ
เอ็กซเรย์ครับเอ็กซเรย์เนี่ยมันจะมี
เห็นเลยไหมคะ
อ่าเอ็กซเรย์ถ้าเกิดว่ามันเริ่มบี้แบนแล้วเอ็กซเรย์จะเห็นครับ
ค่ะ โอ้บี้แบนคงทนไม่ได้ค่ะ
อ่าใช่ครับแต่ว่าถ้าเกิดว่าเริ่มมาในระยะแรกๆเช่นสมมติว่าเจ็บมาไม่นานแล้วก็เริ่มมาแล้วหมอเอ๊ะเจ็บที่ขาหนีบจริงอันนี้ต้อง
ค่ะ ค่ะ
เอ็ม อาร์ ไอ ครับเอ็ม
ค่ะ
อาร์ ไอ เนี่ยจะ early detect ก็คือสามารถเห็นได้ค่อนข้างไวแล้วก็วินิจฉัยได้เลย
ค่ะ อ๋อก็ต้องเอ็มอาร์
ครับผม
ไอ แต่ถ้าไม่งั้นคือถ้าเจ็บมากส่วนใหญ่มานี่คือเสร็จ
ใช่ถ้าเจ็บมากปุ๊บเอ็กซเรย์ก็ชัดอยู่แล้วเราก็รู้แล้วว่าขาดเลือดแน่ๆอย่างเงี้ยครับ
อ่า ชัดเลย แล้วทำไงคะ
ก็ถ้าเกิดขาดเลือดเนี่ยมันจะแบ่งเป็นระยะของโรคว่าหัวยังกลมอยู่ไหมหรือว่าหัวบี้แบนไปแล้ว
ค่ะ ค่ะ โอ้ยฟังแล้วน่ากลัว
ครับผม ใช่ครับถ้าหัวยังกลมเนี่ยยังก็รักษาด้วยยาได้อยู่ครับอ่าก็อาจจะกินยาเพื่อเพิ่มเลือดไปเลี้ยงบริเวณหัวมากขึ้น
ค่ะอ๋อเหรอคะ ขยายหลอดเลือดเหรอคะ
อ่าเขาเรียกว่ายาละลายลิ่มเลือดครับอ่าพวกนี้นี่ก็จะช่วยได้ส่วนหนึ่งครับ
ค่ะ แล้วมันไม่ได้ไปวิ่งไปที่อื่นใช่ไหมคะ
ก็ต้องประเมินปัจจัยเสี่ยงด้วยเช่นถ้าเกิดเรากินยาละลายลิ่มเลือดเนี่ยก็มีโอกาสที่เลือดจะออกง่ายกว่าปกติ
อืม
นั่นหมายความว่าก็จะมีเลือดออกในกระเพาะอาหารได้เลือดออกในสมองได้
ค่ะ
ถ้ามีปัจจัยเสี่ยงพวกนี้เราก็จะไม่ให้ยากลุ่มนี้ครับแต่ถ้าเกิดปัจจัยเสี่ยงไม่เยอะก็สามารถให้ได้
ค่ะ ค่ะ อืม
อ่าแล้วก็ติดตามอาการไปก่อนที่หัวจะบี้แบน
โอ้โฮ
ครับผม
ฟังแล้วน่ากลัวมาก
น่ากลัวกว่าเขาครับผมใช่
น่ากลัวมากแต่พอหัวบี้แบนแล้วทางเลือกเดียวคือ
คือต้องผ่าตัดครับในปัจจุบันเขาเรียกผ่าตัดเปลี่ยนข้อสะโพกเทียมครับผมซึ่งเวลาเราผ่าเปลี่ยนไปแล้วเนี่ยเราก็จะเอาหัวสะโพกที่มันแบนเนี่ยออกไปแล้วก็ใส่โลหะเข้าไปแทนซึ่งเป็น
ผ่า ค่ะ แล้วใส่สองฝั่งใช่ไหมคะหมอ?
ต้องใส่สองฝั่งครับถูกครับฝั่งเบ้าด้วย
คือ คือมัน มันบี้ จริง ๆ มันบี้ฝั่งเดียว หรือว่ามัน เวลามันบี้ มันบี้ทั้งสองฝั่งคะ?
คือมันบี้เนี่ยถ้าในระยะแรกๆจะบี้ฝั่งเดียวก่อนครับแต่พอมันมันมันผิดรูปไปทั้งไปทั้งหัวแล้วเนี่ยมันก็จะไปบี้ทั้งสองฝั่งเลย
ค่ะ มัน ก็เลยต้องเอาทั้งสองฝั่งออก
ก็ต้องเปลี่ยนทั้งสองฝั่งเลยใช่ครับแต่ว่าถึงแม้ว่ามันจะบี้ฝั่งเดียวในระยะแรกนะครับเราก็แนะนำเป็นเปลี่ยนสองฝั่งอยู่ดี
ค่ะ
เนื่องจากว่าถ้าเราเปลี่ยนแค่ฝั่งเดียวเนี่ยฝั่งหนึ่งจะเป็นโลหะแต่ฝั่งหนึ่งจะเป็นเบ้าของเราท้ายที่สุดแล้วเบ้าของเราก็จะพังเพราะโลหะมันแข็งแรงกว่าก็แนะนำเป็นเปลี่ยนสองฝั่งอยู่ดีครับผม
ค่ะ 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 แล้ววันนี้มัน มันมีเทคโนโลยีอะไรที่มันเป็นแบบผ่าตัดแผลเล็ก หรือว่าส่องกล้อง
อ่า
หรืออะไรที่มัน มัน มันไม่น่ากลัวอย่างที่คุณหมอพูดใช่ไหมคะ?
โอเค สมัยนี้ถ้าเปรียบเทียบกับสมัยก่อนนะครับเพราะว่าการผ่าตัดข้อสะโพกเนี่ยมันข้อมันอยู่ลึกมากแผลผ่าตัดก็ต้องใหญ่มากแต่ในปัจจุบันเนี่ยเขามีเทคโนโลยีเรียกว่าผ่าตัดแผลเล็ก
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
อ่าเดิมเนี่ยผ่าตัดแผลอาจจะสักยี่สิบห้าเซน
ยี่สิบห้า เซนนี่มันแท่บจะหมดสะโพกแล้วนะคะ
ใช ใช่เวลาเปลี่ยนสะโพกใช่ครับแต่เดี๋ยวนี้ปัจจุบันเนี่ยเหลือแค่ สิบถึงสิบสอง เซนฮะเออ
ยังไงก็ต้อง ยังไงก็ต้องอย่างงี้
ยังไงก็ต้องผ่าเพราะว่าเราต้องเอาเหล็กเข้าไปเราไม่สามารถที่จะส่องกล้องได้ถ้าส่องกล้องเนี่ยอาจจะได้แค่ไปซ่อมไปเจียอย่างเงี้ยครับ
อ๋อ ค่ะ คนเป็นน้อย
อาจจะเป็นในในระยะแรกๆอาจจะพอได้ครับแต่ว่าถ้าเกิดว่าในระยะที่ข้อมันยุบไปแล้วเนี่ยเราต้องเปลี่ยนโลหะเข้าไปแทนเพราะยังไงก็ต้องมีการเปิดแผลอยู่แล้วแต่ว่าเปิดแผลเนี่ยสามารถทำได้เล็กลงได้ครับเพราะเทคโนโลยีดีขึ้นโลหะชิ้นเล็กลงเครื่องมือช่วยผ่าตัดดีขึ้นอย่างเงี้ยครับก็สามารถทำได้
ๆค่ะ ค่ะ แล้วเลือกโลหะได้ไหมคะว่า มันมีอย่างเดียวไหมคะ มันคือไทเทเนียม
อ่าไม่
หรือมันคืออะไรที่มันเข้าไป หรือว่าคน คุณหมอต้องเลือกโลหะให้เหมาะกับสภาพ
ใช่ครับใช่ครับคือพอเราจะต้องดูจากอายุคนไข้เนื่องจากโลหะแต่ละชนิดเนี่ยอายุการใช้งานไม่เท่ากัน
ค่ะ ค่ะ
เช่นสมมุติว่าโลหะที่ใช้งานได้ สิบถึงสิบห้า ปีเราก็อาจจะใช้ในคนที่อายุเยอะ
อ๋อ ไม่งั้นต้องเปลี่ยน สอง รอบ
ต้องต้องเปลี่ยนสองรอบใช่และเปลี่ยนรอบสองจะยากกว่ารอบแรกครับผมแต่ถ้าเกิดว่าคนอายุน้อยเราก็ใช้โลหะอีกกลุ่มหนึ่งครับผมอย่างเงี้ย
ค่ะ แล้วมันจะพอดีเหรอคะคุณหมอคะคือ
พอดีครับ
ของเรามัน ใครมันจะไปเท่ากันนะคะแล้ว
ใช
แล้วสมมุติเรากรีดแผลไปแล้ว
่
แล้วมัน อุปกรณ์นี้เราต้องเตรียม
ต้องเตรียมครับคือใช่ครับคือหมอก็จะทำการ
ไปก่อน
template จากเอ็กซเรย์ก่อนครับเพื่อดูคร่าวๆว่าหัวกระดูกเขาไซส์เท่าไหร่ต้องใส่โลหะยาวเท่าไหร่อย่างเงี้ยครับแล้วก็จะบอกไปทางบริษัทที่เขานำเข้าครับผมเขาก็จะเตรียมมาแต่ว่าเขาจะไม่ได้เตรียมแบบเป๊ะเลยนะครับเขาจะมีการบวกลบไซส์อยู่แล้วมันก็จะเตรียมมาอย่างเยอะเลยครับในห้องผ่าตัดก็จะมีกล่องเต็มไปหมดเลยเราก็สามารถเหมือนตัดชุดเสื้อผ้าเลยครับพอเราตัดหัวกระดูกออกมาเราก็เอามาวัดแล้วก็ใส่โลหะเข้าไปแทนที่ในช่วงแรกหลังผ่าตัดเนี่ยอาจจะต้องระมัดระวังข้อสะโพกหลุดเพราะว่าเนื่องจากว่าเวลาเราใส่สะโพกเทียมเข้าไปเนี่ยมันมีโอกาสที่มันหลุดง่ายกว่าปกติเนื่องจากเนื้อเยื่อรอบๆเนี่ยมันถูกผ่าตัดออกไป
อ๋อ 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 ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แต่ว่าพอหลังจากที่เนื้อเยื่อรอบหายดีแล้วนะครับประมาณเดือนถึงเดือนครึ่งก็สามารถใช้งานได้เหมือนเดิมเลยครับเหมือนคนทั่วไป
แล้วคำว่าใช้งานได้เหมือนเดิมเนี่ย คุณหมอหมายความว่า เอ่อ แค่ไหน คือ คือเราไม่เอาแค่อย่างนี้นะคะ คือชีวิตประจำวันเราไม่เอา เราออกกำลังได้ไหม
อ่าครับผม
เรากลับมานั่งพับเพียบได้ไหม หรือกีฬาแรงๆที่เราเคยวิ่งวิ่งวิ่งอะไรอย่างเงี้ย เรายังทำได้ไหมคะ
โอเค คือทำกิจกรรมได้หมดยกเว้น contact sport ฮะ ก็คือกิจกรรมที่เป็นกีฬากระแทกอาจจะไม่ได้
กระแทกอันนี้คุณหมอยกตัวอย่าง
กระแทกเช่นกระโดดวิ่งอย่างเงี้ยครับ หรือว่าเล่นกีฬาที่ฟุตบอล บาสเกตบอล รักบี้อย่างเงี้ยไม่ได้ เพราะเนื่องจากว่ามีโลหะอยู่ในร่างกายเนี่ย เวลาเรากระแทกเข้าไปเนี่ยอาจจะมีการทรุดของตัวโลหะได้
แล้วคุณหมอมีวิธีการอะไรคะ คือสมมติว่าวันนี้คนฟังรายการแล้ว เขายังไม่เป็น เขาจะมีวิธีดูแลตัวเองยังไง คุณหมอแนะนำการดูแลตัวเองยังไงที่จะไม่ทำให้เขาเป็นปัญหา
อย่างแรกคือต้องเลี่ยงปัจจัยเสี่ยงกันครับ คือที่ผมบอกว่าเรื่องของสุรา เรื่องของการสูบบุหรี่อย่างเงี้ยครับ
ค่ะ
เป็นปัจจัยเสี่ยงหลัก ถ้าเรามีคุณพ่อมีประวัติข้อสะโพกขาดเลือดอยู่แล้ว
ค่ะ
เราก็ไม่อาจจะต้องเลี่ยงปัจจัยที่ผมพูดไปอย่างเงี้ยครับ แล้วพอเลี่ยงปัจจัยเสี่ยงได้แล้ว การออกกำลังกายในกลุ่มกล้ามเนื้อสะโพกให้เหมาะสมเนี่ย ก็จะทำให้ลดอาการเจ็บลงได้ครับ
ใช้วิธีแบบอย่างนี้ได้ไหมคะ เช่นเปลี่ยนอิริยาบถบ่อยขึ้น คือ ทุกหมอเลยจะบอกว่า ยี่สิบ นาทีให้ไปทำอะไรก็ได้
ใช่ใช่ครับ
อะไรอย่างเงี้ย
คือเพราะการอยู่ท่าเดิมนานๆเนี่ยจะทำให้กล้ามเนื้อเนี่ยเลือดไปเลี้ยงได้ยากขึ้น เพราะว่ากล้ามเนื้อเนี่ยมันจะตึงตัว
ค่ะ
ทำให้ความดันในกล้ามเนื้อเยอะขึ้น เลือดก็จะไหลเข้าไปได้ยาก
ค่ะ
เพราะฉะนั้นการขยับเนี่ยจะทำให้เกิด
ค่ะ
dynamic flow ของกล้ามของเส้นเลือดอย่างเงี้ยครับ กล้ามเนื้อก็จะมีการสูบฉีดได้ดีขึ้นอย่างเงี้ยครับ
อ๋อคุณหมอพูดเห็นภาพเลยว่า เอ่อ เราลองจินตนาการว่า แล้วเรานั่งอยู่เฉยๆเลือดเราก็คงจะอยู่นิ่งๆ แต่พอเราขยับปุ๊บ เลือดมัน มันโฟลว์
มีการสูบฉีดใช
มัน มั่นออกมาหมุนเวียนเลย อย่างนี้ถ้าเราออกไปเดิน
ใช่ครับ
ก็เท่ากับ เลือดมันก็หมุนรอบเข่าเราละ
ใช
รอบ รอบสะโพกเราละเราก็น่าจะ
่ ใช่ครับ
น่าจะเป็นการวิธีป้องกันอันหนึ่ง
ใช่ครับดีมากเลย เพราะว่าการขยับเนี่ยจะทำให้ อ่า เขาเรียกว่าพวกสารคัดหลั่งต่างๆที่มันเป็นสารที่ไม่ดีเนี่ยก็จะถูกกระจายตัวออกไปด้วยครับ
ค่ะ อืมโอเคค่ะ
ครับผม
วันนี้เราคงได้ความรู้เยอะแยะมากมาย เราคงจะหาวิธีป้องกันข้อเข่าข้อสะโพกเสื่อมกันได้
ได้ครับผม
ค่ะขอบพระคุณคุณหมอมากค่ะ
คร
สวัสัดีค่ะ
บ ครับสวัสดีครับ
วันนี้เราได้มารู้เรื่องเกี่ยวกับข้อเข่าข้อสะโพกแล้ว อย่าลืมติดตามทาง Facebook Fanpage YouTube แก้วสารพัดจนึกนะคะ ทุกคำตอบของการมีสุขภาพดี ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ